ความหวังสุดท้ายที่จะได้พบลูกสาวยังมีชีวิตอยู่ได้จบลงแล้ว ชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมดถูกส่งไปตรวจ DNA ทันที และผลก็ออกมายืนยันในเวลาไม่นานว่า นี่คือชิ้นส่วนร่างกายของผอ.เอื้องจริง ๆ คดีคนหายได้เปลี่ยนเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางศพอย่างสมบูรณ์แล้วในวินาทีนั้น ตอนนี้เรามีศพ เรามีหลักฐานทางเทคโนโลยีที่มัดตัวผู้ต้องสงสัย เหลือเพียงการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เพื่อนำฆาตกรมารับโทษตามกฎหมาย
หลังจากที่ผลการตรวจ DNA ยืนยันว่าชิ้นส่วนที่พบคือผอ.เอื้องจริง ผมได้ออกหมายเรียกผู้กองนัดเข้ามาพบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะพยาน แต่เป็นในฐานะผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรม เขายังคงเดินทางมาที่โรงพัก ด้วยท่าทีที่สงบนิ่งเหมือนทุกครั้ง แต่ผมสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแววตาของเขา ในห้องสอบสวน บรรยากาศแตกต่างจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง บนโต๊ะสอบสวนไม่ได้มีเพียงแค่ผมกับเขาอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยแฟ้มหลักฐานที่ถูกวางเรียงราย ผมเริ่มกางหลักฐานให้เขาดูทีละชิ้นอย่างช้าๆ แฟ้มที่ 1 รายงานการตรวจพิสูจน์รถยนต์ ที่ยืนยันว่ารถคันที่เขาเอาไปขาย คือรถของผอ.เอื้อง พร้อมกับภาพถ่ายคราบเลือดที่พบในรถ แฟ้มที่ 2 แผนที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือ ที่แสดงให้เห็นว่าโทรศัพท์ของเขาและของผอ.เอื้อง เดินทางไปด้วยกัน และดับลงพร้อมกันที่ชายแดน และแฟ้มสุดท้าย รายงานการชันสูตรชิ้นส่วนกระดูก ที่ยืนยันว่าผอ.เอื้องเสียชีวิตแล้ว เขานั่งนิ่ง มองแฟ้มเหล่านั้น สีหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ผมเห็นมือของเขากำแน่นขึ้นจนเส้นเลือดปูดโปน แต่เขาก็ยังคงยืนยันคำเดิม ผมไม่รู้เรื่อง แม้จะจนมุมด้วยหลักฐาน แต่เขาก็ยังคงปากแข็งปฏิเสธ เขาเลือกที่จะต่อสู้คดีในชั้นศาล แต่สำหรับตำรวจ หน้าที่ของเราสิ้นสุดลงแล้ว เราได้รวบรวมความจริงทั้งหมด และนำมันมาวางไว้ตรงหน้าฆาตกร การต่อสู้ของครอบครัวและการทำงานของตำรวจได้นำคนร้ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
หลังจากที่ผู้กองนัดถูกจับกุมและส่งฟ้อง การต่อสู้ในชั้นศาลก็ได้เริ่มต้นขึ้น แม้เขาจะให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา แต่พยานหลักฐานแวดล้อมที่ทีมสืบสวนของเรารวบรวมไว้ ก็แน่นหนาเกินกว่าที่เขาจะแก้ตัวได้